I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
นะครับ ตัวนี้ก็ เปลี่ยนหลอดเป็นวาล์วใหม่นะครับ หลอดเป็นหลอดน้ำมันนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นหลอดตัวนี้ หลอดก็มีพร้อมบริการนะครับ ผมจะ เอาไปใส่เองหรือว่าจะส่งฝามาทำก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรครับ เราก็ตีหลอดออกตามปกตินะครับ การตีกัน ตีหลอดออกนะครับ ตีออกเราก็ดูด้วยนะครับ ว่ามันเอียงไปโดนเนื้อมีเนียมไหม ไม่ใช่จะตีอย่างเดียวนะครับผม แน่นมากครับฝาตัวนี้ หลอดฟิตเปี้ยเลย ออกมาแล้วนะครับ นี่ วาล์วตัวนี้ซินมันขาดมานะครับ นี่ก็มีแหวนด้วยนะครับ แหวนรองสปริงตัวล่าง มีตัวบนตัวล่างนะครับ ตัวล่างของตัวบนเขาอาจจะเรียกรีเทนเนอร์หรือแหวนรองสปริงตัวบนนะครับ แล้วแต่เราจะเรียก ก็เรียกได้เหมือนกัน หลอดก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นี่เก็บแต่แหวนไว้ เพราะเราจะใช้หลอดใหม่นะครับ แล้วก็ตีฝั่งไอเสีย โอเคเรียบร้อย ซีลตัวนี้ไม่รู้ว่าแท้หรือเทียมนะครับผม แต่มันเป็นฝาของ Honda ถ้าซีล Honda แท้จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะมีรหัสบอกด้วยนะครับ แต่ถ้าของ Yamaha แท้มันก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Honda Yamaha นะ ไม่ต้องเถียงกัน โอเค ต่อไปก็จะอัดหลอดเข้านะครับ ตีหลอดเข้า ตัวตีเข้าก็จะมี ทองเหลือง รองไว้นะครับ ก็ใส่น้ำมันหน่อย ในรูหลอดปั๊บ taper ตัวของหลอดต้องดีด้วยนะครับ taper ตรงนี้นะครับ เพราะเวลาอัดหลอดเข้าจะได้ไม่กินเนื้อนะครับ เราก็ต้องตอกให้ตรงด้วย สุดแล้ว ก็จะเป็นไอเสียนะครับ ก็ใส่น้ำมันชโลมนะครับ น้ำมันก็เป็นน้ำมันเครื่องใหม่นี่แหละนะครับ เรียบร้อย นี่ หาไม้รองนะครับ ห้ามใช้เป็นอย่างอื่นนะครับ ใช้เป็นไม้ ว่ามันจะได้รักษาหน้าสัมผัสด้วย โอเค ต่อไปก็ทำการ reamer หลอดวาล์วนะครับ มาต่อเลย ตัวนี้เป็นแกน 5 มิลนะครับ เป็นแกน 5 มิล ก็ใช้ผมใช้เป็นสว่านมือเหมือนเดิมนะครับ สว่านมือเหมือนเดิม แกน 5 มิลแล้วก็ตัวนี้เป็นวาล์วรถเดิมๆแกน 5 มิลเราไม่ได้ใช้ดอก reamer 5 มิลนะครับ เราเริ่มที่ 4.96 ตรงนี้นะครับ 4.96 ครับ วาล์วแท้ที่ผมใช้ส่วนมากมันจะจบที่ 4.97 ของไอเสียแล้วก็ ไอดีจบที่ 4.99 นะครับ แต่ว่าไม่ถึง 5 มิลนะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นดอก reamer เดี๋ยวมันจะหักได้นะครับ เนี่ยถ้าเรา reamer ใหม่ใช่ไหมครับเราก็ลองดูก่อนก็ได้เนี่ยเอาวาล์วลงดู เนี่ยมันจะยังไม่เข้า ไอดีก็เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ไล่ไปทีละเบอร์นะครับไล่ไปทีละเบอร์ เพื่อรักษาความกลม ของหลอดด้วยนะครับ ก็ใส่น้ำมันที่ดอก reamer นะครับ ดอกแรกอาจจะ reamer ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ส่วนมากก็จะทำมาที่ 4.990 นะครับให้เรามา reamer ต่ออีกนะครับ ดอกแรกก็จะกินหนักพอดอก 4.97 ก็จะกินง่ายขึ้นแล้วอันนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้ได้แล้ว ไอเสียได้แล้วนะครับไอเสีย 4.97 ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ไอดีจบประมาณ 4.99 นะครับ นี่ 4.97 ยังลงไม่ได้นะครับ นั่นเปี้ยเลย ก็ขยับขึ้นเป็น 4.98 นะครับทีนี้ ไล่ทีละเบอร์ทีละเบอร์ทีละเบอร์ขึ้นไป
คือไปก่อนหมากฝรั่งอันหนึ่งอยู่นะ
แดก
แม่น อันมันอัน อยู่อัน บอนนั่นนะ
เอาเข้าไปดิ
บ่รู้มันเหี่ยไหม
นี่ 4.98 นะครับ ครับใส่ดูก็ได้นี่นะครับ 4.98 ติดอยู่นะครับ วาล์วแต่ละยี่ห้อแต่ละเกรดก็แตกต่างกันนะครับแท้มันก็มีหลายรหัสนะครับ อยู่ที่เราใช้รหัสไหนรหัสที่ผมใช้มันก็จบที่ 4.9798 นะครับ แต่ไม่แนะนำที่เราให้เรา reamer ทีเดียวจนเสร็จนะครับไม่แนะนำให้ reamer ดอกเดียวเลย เพราะว่ามันจะทำให้สั่นแล้วก็ ไม่กลมนะครับมันจะไม่กลมมันอาจจะเป็นวงรีนะครับหรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาได้ นะครับท้ายวาล์วก็จะไม่ตรงด้วย ดอกนี้ไม่คมแล้วครับหมดคม ใช้ดอกอีกตัว ดอก reamer ผมก็จะมีเยอะนะครับ สำรองไว้เวลาดอกหักหรือว่าหมดคมหรือว่าใช้เก็บงาน4.99 ปั๊บเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับการเปลี่ยนหลอดวาล์ว reamer นะครับเปลี่ยนหลอดต้องได้ reamer นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็จะดูดตุ๊บๆเลย ดึงเบาๆ แล้วมันต้องไม่โยกนะครับเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยท้ายวาล์วตรงนี้นะครับ ต้องกลมสวยงามนะครับตรงหลังหลอดนะครับแล้วก็ต้องโยกไม่ได้ นะครับต้องโยกไม่ได้ลงในระดับไหนก็โยกไม่ได้นะครับส่วนมากวาล์วมันกดเต็มที่เท่านี้แหละนะครับโยกไม่ได้ แล้วก็ตรงไอเสียเหมือนกันโยกไม่ได้ อันนี้ผ่านนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอเคนะครับนี่ ที่การเปลี่ยนหลอดง่ายๆนะครับ หลอดเดิม ก็ไม่ได้ใช้ก็ต้องเอาทิ้งนะครับ ต่อไปมันก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการปาดบ่านะครับ เรื่องของการปาดบ่าเดี๋ยวเราไปปาดบ่านะครับ ว่างานออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ไป let's go.